ทำไมต้อง
เอาห้าสี่สามสองหนึ่งหลายรอบมาก
ทำไมต้องอากาศเขาอันมอนด้วยอันมอน
อันมอน
อันมอน
อันออลมอน
โอ้โหได้ยินเสียงแล้วอยากชักปลั๊ก
ฮิวหรือเลเตอร์ฮิวหรือเลเตอร์
ฮิเบอรี่เสียงไม่เหมือนกัน
เหรอ
คุณจะแยกเสียงจากเลื่อยนะครับ
อ๋อไอ อ๋อแล้วไอพวกเลเตอร์เฟสมันคงไม่มาเบิ้ลเครื่องแต่แรกด้วยเนาะ
มันจะอุ้ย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 
อ่ะเม็ก เดินมาเงียบๆกับกู กูก็นึกว่าอะไร
มันไล่ใครอ่ะอ๋อไล่เดวิดคิง
สงสัยไปไล่คนหุ่นหุ่นล่ำก่อน
โอเคงั้นเราปั่นไฟ อุ้ยอยากถอนโทเทมขอถอนสักสักดอกนะ อุ้ยเมาฉันเริ่มไม่ดีแล้วอะแก มันคลิกซ้ายเริ่มแบบเริ่มเป็นเหมือนตอนนั้นแหละที่เราเล่นเกมกันหนักๆแล้วแบบ
มา
มันเริ่มเมาส์ไปอ่ะ อันนี้ใช้มาปีเท่าไหร่วะปีน่าจะปีครึ่ง
อ๋อ
ไม่เป็นไรปีครึ่งก็ ราคาไม่ถึงพันก็สำหรับเจลก็โอเคอยู่แหละ
จริงป่ะ
พอรับได้ใช่
เมาส์สองพันครึ่งปีอะเบลอะ
เดี๋ยว เจลว่าเจลจะซื้อตัวเดิมถ้ามันพังนะถ้าไม่มีตัวใหม่ออกมาก็อาจจะซื้อตัวเดิมเพราะเจลชอบตัวนี้ถูกใจโคตรๆเมาส์ฉีฉวยมาก
อ๋อ จริงป่ะ เฮ้ยเฮ้ยนางยอมแพ้ไวมากอะ
เอ้าจริงเหรอ
เออเจอคนจุกเป็นแล้วก็นางก็ไม่เล่นแล้วเว้ย
เอ้าเจอเจลที่ซวยเลยเจลจูไม่เป็นฮิวเบอรี่อ่ะฮิวเบอรี่กับเนิร์ดอ่ะ
เบลเล่นอยู่นะเบลเล่นอยู่เบลเล่นอยู่
ไม่บอกก็รู้แล้วมั้ง ขาแมงมุมเต็มตัวเลยน่ะ
<laughs> เออเป็นไงล่ะครับ
มุมนี้อย่างสวยชุดเจเจน
อยากเล่นเปล่าอยากเล่นเปล่าเดี๋ยวเอาไปให้
อู้ ข้างบนมีนี่ด้วยเพิ่งเห็นเขาเรียกอะไรนะ
มีอะไร
อ่าที่มันบนภูเขาหิมะแกแล้วมันจะมีกระเช้าเออกระเช้า เพิ่งสังเกตว่ามีกระเช้า
โอ้ย สกายไลน์
ใช่ นึกถึงหนังเรื่องกระเช้าลอยฟ้าเลยที่มันแบบไปติดอยู่ข้างบนน่ะอุ้ยขนลุก
เรื่องอะไรวะ
หนังเก่าแล้วแต่สนุกอยู่นะขนลุกดีเอาชีวิตรอด อยู่คนเดียวอ่ะคิดดูดิ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะทุกคน
ตรงเนี้ยครับ ในตรงเนี้ย
บ้านใหญ่เหรอ
<laughs> ได้ยินไป
ว้ายล้ม
ได้ยินไปกดสไปบาร์เมื่อกี้ป่ะ
ไม่ได้ยิน
<laughs>
เขาไล่ใครอ่ะเขาไล่ใครอ่ะ
อุ้มจะเนี่ย
เขาจะเอาไปคุ้มไปแขวนขวาปะวะ ซ้ายนี่เหรอ วงสามมหัศจรรย์
ไหนกันนะ
อย่านะไม่เอานะ
มึงอย่ายืนเฝ้านะ
เห็นได้ไงวะ บังทางผมแกมันเห็นได้ไงถามจริง แกมันเห็นได้ไงอ่ะ
บาร์บีคิวอ่ะ
บ้าฉันอยู่ในระยะนะเว้ย
มันอาจจะเป็นบาร์บีคิวที่สั้นมากๆไงขั้นหนึ่ง
พ่อง อีกอย่างคือฉันไม่ได้มีรอยเท้าเลยนะฉันเดินย่อแล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดวิดใจเย็นมันเห็นเดวิดเดวิด เบคแฮม เบคแฮม
ประเด็นคือไหมแกมัน body block ทางฉันน่ะ
เบคแฮม
อีกคนยังปั่นไฟอยู่โอเคมาเร็วมาเร็ว
ปานาพี่เหรอ
<laughs> หน้าเจเจนแบบโอ
Shit Shit happen Shit happen Shit happen
้ ช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วยเหลือเกื้อกูลนะเมก เมกมันเห็น
เฝ้าแล้วมันเฝ้าแล้วน่ะมันเฝ้าแล้วน่ะ
โบโรไทม์ บโรไทม์ทุกคน
ไปมาไล่เมกมาไล่เมกมาไล่เมก
โอเคกำลังไปช่วยทุกคนนะเออ
โอ้ยโดนเรียบร้อย
ทุกคนจ๋า
มันมันเฝ้าแล้วตอนนี้มันเฝ้าแล้ว
ถ้างั้นเราขออนุญาต
ให้คานไปหาปะล่ะ
คานมาเราขอฮิวก่อนนะ
ฮิวไปฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน
มีมองฮิวนี่ขำด้วยนะ
โอ้ยอะไรเขาเนี่ยเรียงเงี้ยโอ้
ทุกคน recover ไว้นะ ตอนนี้ความหวังอยู่ที่เจลลี่แบร์ใช่ไหม
อะไร
เฮ้ยมีลูกเองว่ะ
บานเกตอยู่แล้ว
อะไรของคุณครับเนี่ย
ปิดไม่ได้ไอ้ที่หมุนไม่มี
เออ ไม่จริง ไม่จริง
อ้าว
ไม่จริง
เกิดการจุ่มกันโดยไม่บอกเกิดขึ้นครับ
ไม่จริง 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 ไม่จริง
อะไรไม่จริงเลยจริงแล้วเนี่ย
ไม่จริง ไม่จริงมันกลับมาแล้วไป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 
ไม่โดนได้ไง
อุ้ยอะไรวะ อะไรของคุณคะ อะไรของคุณคะ
เขาเล่นเป็นนะบอกก่อนเขาเล่นเป็นนะ
โอ้ยตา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 ย
เอาแล้วเอากูขึ้นเฉยเลย
เอ้าเธอตายเลยนี่
อ่ะ มีใครลุกเองด้วยเหรอ มีคนมีลุกเองเฉย
อุ้ยตายเธอตายเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้เกมแบบ ไม่เห็นเพื่อนได้ไงวะ หนีเข้าตู้ก่อน หนีเข้าตู้หนีเข้าตู้อยากสตันมากเลยตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ฮะ
ตอนนี้พวก Xbox เขาไอ้นี่แล้วเว้ย
ทำไมได้ยินเสียงเลื่อยค้างวะ
เขาเริ่มเขาเริ่มบ่น Call of Duty แล้วเว้ย
ทำไมอ่ะ
ล่าสุด Call of Duty ภาคล่าสุดอะ ในเครื่องเล่น Xbox อะ <laughs> อัปเดตไปสิบสี่กิก
ฮะ
เออจริงๆอัปเดตไปสิบสี่กิก
บ้าเปล่า
แบทแมนภาคใหม่เตรียมออกครับ
แกเอาโอเคช่วยเพื่อนอย่างไวงั้นปั่นไฟแล้วนะ ไปแล้วนะ
ไอโฟน สิบสอง ในปีนี้อาจเปิดตัวล่าช้ากว่าทุกปี เพราะผลกระทบของ
โควิดสิบเก้า
โควิดสิบเก้า
โควิดสิบเก้า สวัสดีจ้าเจ๊กไม่ใช่เจ๊กเม็ก หูตูดเจ๊เจใหญ่มากเลยอ่ะนึกถึงตูดตัวเองเลย มันมาแล้วอ่ะ
สิบสาม รีเมค เฮ้ย สิบสาม ภาครีเมคมาแล้วเหรอ
เม็กพี่อะฮิวทันนะ ว้า
เดี๋ยวครับจำจำมุนโดในลีกได้ปะ
ย ไม่ได้ตอนนี้โดนไล่อยู่จำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
เดี๋ยว ใจเย็น
เออ อย่าทำเจ๊นะอย่าทำเจ๊นะ
หกร้อยปอนด์มันเท่าไหร่วะหกร้อยดอล หก สิบแปดหมื่นแปดเลยเหรอ
แพงจัดจัดเฮ้ยฉันว่าฉันโดนเสาเดียวกับแกเอาไม่ใช่ว่ะ ดิ้นแรงๆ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 เจเจนดิ้นแรงๆเจเจนดิ้นดิ้นดิ้นใครแทงหลุดนะเนี่ยเออ ชุดแบบเจเจนี่น่าจะน่าจะหนาวนะ
ผู้ได้ค้นพบเกม Resident Evil ที่วางจำหน่ายใน Steam ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ให้สั้นกว่าเดิม
โอ้เดวิดนี่ก็ขยันมาช่วยจริงๆเหม็นเหม็น ไม่ดิครับ นี่เสียงใครตามหลังมาเนี่ย กล่องสมบัติอยู่ไหนหมดอยากได้กล่องสมบัติอะ บ้านเล็กมีเปล่าวะ
มันเล็ก
ขอหิวก่อนนะ
Resident Evil แปด อาจมีตัวละครให้เราเล่นได้มากถึงสามตัว
สามเลยบอก
ใช่ มีคิดเถอะกูขอร้องกูอยากเล่น
คิดแพท
แล้วก็เป็น เอ พี เอส ที กูขอร้อง หลุดข้อมูลใหม่ เอส เอส ดี ความจุแปดเทราไบต์ ราคาเหยียด
โอ้โห
สามหมื่น บาท
โถเอ้ยนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวจะฮิวเสร็จแล้วว่าแกแต่มาหมดซะก่อนนะ อย่างแค้น เพื่อนอยู่ไหนอะดูเพื่อนให้หน่อยดี
เอ
จะไป่หาที่ฮิว
อคนหนึ่งกำลังอยู่กับฆาตกรครับ เมกอยู่กับฆาตกร
โอ้ my god
อีกคนหนึ่งล้มไปแล้ว ปั่นไฟข้างๆฆาตกรเลยเมกมอเตอร์ฟัค เมกใจเย็นเสาไม่อยู่ตรงนี้
เพื่อนจ๋าเดี๋ยวเขาช่วย
โอ้ย
เดี๋ยวเขาช่วยเองเดี๋ยวเขาช่วยเองเดี๋ยวเขาช่วยเองเพื่อน
ศาลเกาหลีใต้ยกฟ้องรองประธานซัมซุงหลังถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนร่วมในการคอร์รัปชัน
killer อยู่ไหนอะ
ดูกันไหมครับ
ไลเมกโอเคสวย จุ้มที
ทีมงานทีมงานทวิตเตอร์กำลังเตรียมนำระบบการยืนยันบัญชีมาใช้อีกครั้ง
ว้าวเพื่อนเพื่อนจุ้มหน่อย เออ ที่จริงเราน่าจะไปฮิวไกลๆนะเพื่อนรู้ป่ะ เพราะเจ้าว่า killer น่าจะกลับ มา
Monster Hunter Movie ปล่อยภาพใหม่ของมิล่าโจโววินเตรียมวางเตรียมฉายในวันที่สามกันยายนนี้
กลับมาแล้วเพื่อน
โอ้นี่เราจะได้เห็นเออเขาชื่อว่าอะไรนะที่เขาแสดงต้มยำกุ้ง
ไม่เนียนเหรอ
เดี๋ยวนะ มันชื่ออะไรวะ
<laughs> มันไม่เนียนสินะ
มันชื่ออะไรวะ เอ่อจาพนมเออ มันจะได้เห็นจาพนมอยู่ในหนังระดับโลกแล้ว
โอ้ยเขาอยู่หนังระดับโลกแต่เรื่องอื่นแล้วแกเรื่องอื่นก็มี
ที่มาจากเกมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เกมเรื่องอื่นแต่หนังระดับโลกเหมือนกัน แกเมื่อกี้ฉันเข้าตู้ฉันไม่เนียนเหรอวะ แกไม่เห็นช็อตนั้นน่ะเสียดายอ่ะ
อืมชอบแล้วก็เลื่อนไปมาอยู่ตลอดเลยเนี่ยอุ้ยนิกโดน
ช็อต เสียดายมันไม่เนียนอ่ะคิดว่าแรงเท่าไหร่วะเนี่ย
นั่นเลย
แรงสิบสามเอง
บอกอะ อะไรวะเนี่ยข่าวเหี้ยอะไรเนี่ย
เมกโดนไล่วะล้มหมดแน่นอนงานนี้
ลูกสาวของผู้เล่น Animal Crossing New
โอ้ทางตัน <laughs>
Horizon โกรธจนร้องไห้หลังผู้เล่นย้ายเพื่อนบ้านออกจากเกาะนะนี่
ทางตัน เมกมีลุกเอง แต่ตอนนี้ลุกไม่ได้แล้วเมก อีนี่ก็มีลุกเองแต่ว่าลุกไปแล้วครั้งหนึ่งอ๋อมันลุกเองทั้งคู่เลยนี่หว่า จี จี เก็บสี่ แรงสิบสามจะเก็บสี่แกยังโหดครับ
อ่า
โหดจัดจาน เป็นสุดยอดเสา ไม่ชอบเสียงบิลลี่เวลามันร้องแบบไอ้นั่นเลยแกเสียงมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูกอะ ไม่ใช่เสียงเวลามันหายใจอะแก
อ๋อ
เขาว่ามันดูน่ากลัวก็ไม่รู้อะ
อืม
เดี๋ยวดู killer นี้มี perk อะไรบ้าง
เดี๋ยวครับ
เฮ้ยคะแนนสูงสุดว่ะ
อันนี้เลิกอ่านจังอ่ะ
มีบาร์บีคิวจริงด้วย
อันนี้เลิกอ่านจัง
ยัง
อ้าว
เฮ้ยแกมันมีบาร์บีคิวด้วยว่ะ